กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการรอคอยกับวิดีโอเนื้อเรื่องมังงะผ่าพิภพไททันตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ในแบบฉบับของ Japan Manga Society และหลังจากที่เชอรี่ได้อ่านมังงะผ่าพิภพไททันตอนล่าสุด ก็พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่ามันสุดยอดมากๆ แถมยังมีอีกหลายฉากนะคะที่ไม่คิดว่าอาจารย์นั้นจะใส่เข้ามาด้วย ซึ่งถ้าหากมังงะตอนนี้ได้ถูกสร้างมาเป็นอนิเมะ เชอรี่ก็จะรีบ cancel งานและทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องทำเพื่อมาดูอนิเมะในฉากนี้ให้ได้ เพราะว่าเนื้อหาในตอนนี้มันเข้มข้นแล้วก็มันสุดยอดจริงๆค่ะ อันนี้เชอรี่ขอย้ำ และเหมือนเดิมค่ะ ที่ในวิดีโอนี้นั้นจะมีเนื้อหาของการสปอย ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสในจุดนี้นะคะ ก็สามารถที่จะข้ามวิดีโอนี้กันไปได้เลย และจากเรื่องลิขสิทธิ์จึงทำให้เชอรี่นั้นไม่สามารถที่จะแทรกรูปภาพไว้ในวิดีโอนี้ได้มากนัก แต่เชอรี่ก็จะเล่าออกมาให้ดีที่สุดค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นพร้อมกันแล้ว ก็เข้าสู่เนื้อหาของมังงะผ่าพิภพไททันตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กันเลยค่ะ เปิดฉากมาที่ร่างของดาสกำลังค่อยๆจมดิ่งลงสู่เบื้องล่าง ในท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่าอามินและคอนนี่นั้นไม่อยากจะสังหารใครในการทำภารกิจนี้ ทว่ามือของพวกเขานั้นต้องกลับมาเปื้อนเลือดอีกครั้ง พอเชอรี่ดูหน้าของคอนนี่เนี่ยก็เข้าใจเลยนะคะว่า เอาวะไหนๆมือของกูก็เปื้อนเลือดแล้ว กูขอจอยหน่อยก็แล้วกัน อีกด้านหนึ่ง การต่อสู้ของกลุ่มพันธมิตรและกลุ่มกองกำลังเยเกอริสกำลังปะทุกันอย่างดุเดือด นำทัพโดยไททันเกราะและไททันเพศหญิง ในขณะที่ทีมของผู้บัญชาการฮันจิและคนจากประเทศฮิซึรุก็กำลังทำการปรึกษากันภายใต้ความกดดัน หาทางว่าพวกเขานั้นจะทำอย่างไรกันดีที่จะเดินทางออกไปจากเกาะพาราดิสและไปให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด ทว่าหนึ่งในวิศวกรอาซามาบิโตะก็ได้แจ้งกลับมาว่าพวกเขานั้นต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมเครื่องยนต์ประมาณหนึ่งวัน แต่ถ้าหากว่าเร่งให้เร็วที่สุดแล้ว ยังไงซะพวกเขาก็ต้องใช้เวลาประมาณครึ่งวันอยู่ดี นั่นทำให้สมาชิกกลุ่มกองกำลังต้องคิดหนักเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากต้องใช้ระยะเวลานานขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะสายเกินไปที่จะหยุดเอเลนเยเกอร์ แต่ทว่าในความมืดบอดนั้นก็ยังมีแสงสว่างอยู่ค่ะ ท่านหญิงคิโยมิเนี่ยก็ได้เสนอไอเดียขึ้นมาว่ายังมีอีกทางหนึ่งที่พวกเขานั้นจะสามารถใช้เครื่องบินได้ นั่นก็คือพวกเขานั้นจะต้องเดินทางไปที่เมืองแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าอโดฮาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะพาราดิส แต่ทว่าการเดินทางที่จะไปให้ถึงที่นั่น พวกเขานั้นจะต้องเดินทางโดยการใช้เรือขนสินค้าลำนั้นที่จอดเทียบท่าอยู่ใกล้ๆ ซึ่งมันก็พ่วงเครื่องบินเอาไว้ด้วยลำหนึ่ง โดยท่านหญิงคโยมิได้เดิมพันไว้ว่า พวกเขานั้นอาจจะใช้ระยะเวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้นที่จะไปถึงที่นั่นได้ ดังนั้นพวกเขาทุกคนจะต้องเข้าถึงเรือให้เร็วที่สุด และทุกชีวิตที่อยู่ตรงนี้มีความหมายต่อชะตากรรมของโลกใบนี้มากๆ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ทุกๆคนจะต้องห้ามตาย และหลังจากนี้จะเป็นนาทีแห่งการเดิมพันด้วยชีวิตค่ะ ผู้บัญชาการทันจิได้แยกตัวออกไปสมทบกับมิคาสะ ส่วนทางด้านแจนก็มุ่งหน้าไปแจ้งแผนการกับทีมของกัปตันรีวายและผู้บัญชาการมากัสก็จะคอยทำหน้าที่ในการคุ้มกันท่านหญิงเคโยมิและกลุ่มวิศวกรชาวอาซามาบิโตะจนกว่าที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงเรือขนสินค้าลำนั้น กลับมาที่ไททันเกราะค่ะในตอนนี้ไททันเกราะและไททันเพศหญิงกำลังต่อสู้กับกองกำลังเยเกริสกันอย่างดุเดือด ไททันเพศหญิงนั้นโจมตีอย่างรุนแรงหัวหน้าแข้งของเธอฟาดเข้าไปที่อาคารจนพังทลายไปพร้อมๆกับหนึ่งนายทหารเยเกริสที่ถูกลูกเตะของเธอเข้า ทว่าก็ยังมีนายทหารเยเกริสอีกคนที่สามารถไหวตัวทันเขาจึงใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติดันตัวเขาพุ่งทะยานอ้อมเข้าไปที่ด้านหลังของไททันเพศหญิง แกเสร็จฉันแน่ไททันเพศหญิงเอาหอกสายฟ้านี่ไปชิมสักดอกเป็นไง ในขณะที่ไททันเพศหญิงกำลังจะเสียท่ามิคาสะก็พุ่งเข้ามาซัดทหารผู้โชคร้ายคนนั้นจนกระเด็นและมิคาสะก็พุ่งเข้ามาเกาะที่ใบหน้าของไททันเพศหญิงบอกต่อแผนการใหม่กับแอนนี่ เปลี่ยนแผนเราจะหนีไปจากที่นี่ด้วยเรือลำนั้นเพื่อที่จะใช้เครื่องบินจากอีกภาคพื้นที่ดังนั้นเธอจะต้องช่วยพวกเราให้ไปถึงเรือลำนั้นให้ได้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่จะปกป้องโลกและไปหาพ่อของฉันที่เขตเรเบริโอ ฉันก็จะเอาด้วย ไททันเพศหญิงก็กลับเข้าสู่สังเวียนการต่อสู้อีกครั้ง โอ้โหฉากนี้นะคะเรียกได้ว่ามิคาสะกับแอนนี่เนี่ยดูเข้าขากันมากๆปลื้มใจแบบน้ำตาปริ่มออกมาเลยล่ะค่ะฉากเนี่ย โอเคค่ะกลับมาสู่เนื้อเรื่องค่ะ ส่วนทางด้านของฟรอสที่ได้เห็นท่านหญิงเคโยมิปรากฏตัวออกมาชายหนุ่มจึงคิดว่านี่จะเป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถสังหารท่านหญิงเคโยมิอาสมาบิโตะได้ นั่นเคโยมิอาสมาบิโตะ สังหารเธอซะ และยังไม่ทันที่ทหารของฟรอสนั้นจะขยับตัวหลังจากที่ได้รับคำสั่งผู้บัญชาการทันจิก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็สอยทหารกากทั้งสี่นี้ร่วงไปอย่างรวดเร็วก่อนที่เธอจะพุ่งทะยานขึ้นสูงไปด้วยเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติฟรอสที่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจมากๆที่การจู่โจมนั้นมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนตั้งรับไม่ทันชายหนุ่มก็เลยตั้งสติแล้วก็อ่านสถานการณ์เพื่อแก้เกม นั่นทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าทำไมท่านหญิงเคโยมิจึงปรากฏตัวออกมาในขณะที่ตอนนี้สถานการณ์นี้มันอันตรายมากๆเพราะมันอาจจะทำให้เธอนั้นถูกลุกหลงแล้วก็เสียชีวิตได้ จนในที่สุดฟรอสก็สามารถอ่านแผนการของกลุ่มพันธมิตรได้ว่าคนทรยศเหล่านั้นกำลังพยายามที่จะเข้าถึงเรือขนสินค้าลำนั้นนั่นเองเพื่อที่พวกเขานั้นจะใช้เรือลำนั้นหนีออกไปจากเกาะพาราดิส หอกสายฟ้า สี่ถึงห้า ดอกนั้นถูกยิงและปักเข้าไปที่หลังของไททันเกราะและถ้าหากเป็นแบบนี้อีกไม่นานไรเนอร์ก็คงจะไม่สามารถที่จะยื้อสถานการณ์และปกป้องกลุ่มวิศวกรอาซึมาบิโตะให้ไปถึงเรือลำนั้นได้ แรงระเบิดของหอกสายฟ้านั้นทำให้เกราะของไททันนั้นแหลกเป็นจุณทว่าแขนที่ยังแข็งแกร่งของไททันเกราะก็ยื่นไปคุ้มกันให้กับเหล่าวิศวกรอาซึมาบิโตะที่กำลังถูกถล่มยิงจากกลุ่มเยเกริส ทว่าศัตรูที่มีมากมายแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีอย่างไม่ลดละทำให้ผู้บัญชาการมากัสต้องคอยยิงสกัดเพื่อตัดกำลังแล้วก็คุ้มกันคนจากประเทศฮิสรุให้ไปถึงจุดหมายให้ได้ คำสั่งของฟรอสดังขึ้น จัดการกับชาวอัสมาปิโตตรงนั้นส่วนไททันเพศหญิงพวกนายค่อยกลับมาจัดการทีหลัง กลุ่มทหารเยกริสที่กำลังต่อสู้กับไททันเพศหญิงอยู่นั้นก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปโจมตีที่คนเหล่านั้นแทนพวกเขายิงหอกสายฟ้าใส่เป้าหมายที่กำลังวิ่งหนีตายกันอย่างสุดขีด ทว่าไททันเพศหญิงก็วิ่งเข้ามาแล้วก็บังหอกสายฟ้าที่พุ่งเข้ามาด้วยแขนของเธอจนทำให้แขนซ้ายของเธอระเบิดจนไม่เหลือซาก และเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นที่พวกเขานั้นจะสามารถเข้าถึงเรือขนสินค้าได้แล้วอย่าหยุดเรืออยู่ตรงนั้น และเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะปลอดภัยไททันเพศหญิงก็เลยพยายามเอาตัวเข้ามาขวางเอาไว้จนทำให้เธอหลุดโฟกัสแล้วก็พลาดท่าให้กับเหล่าทหารเยเกริสเธอหันกลับมาที่ศัตรูก็พบว่าหอกสายฟ้านั้นได้ถูกระดมยิงเข้ามาที่ใบหน้าของเธอและเพียงอีกเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นหอกสายฟ้าก็จะระเบิดเข้าไปที่ใบหน้าของไททันเพศหญิงทันใดนั้นไททันเกราะก็โผล่เข้ามาแล้วก็รับหอกสายฟ้าทั้งหมดเอาไว้ไม่อย่างนั้นหัวของไททันเพศหญิงก็จะแหลกกระจุยไปแล้ว กลับมาทางด้านฟรอสที่ตอนนี้ดูท่าว่าจะไม่สามารถหยุดยั้งกลุ่มพันธมิตรเอาไว้ได้ชายหนุ่มจึงปลุกใจทหารในกองทัพทุกๆคนว่าคนทรยศเหล่านั้นตั้งใจที่จะตามไปสังหารเอเลนเยเกอร์ และถ้ามันเป็นแบบนั้นเกาะพาราดิสทั้งเกาะก็จะจมอยู่ภายใต้กองเลือดพ่อแม่ญาติพี่น้องและทุกๆคนก็จะตายกันหมดจงทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายเรือลำนั้นซะ ทางด้านฟาลโก้ที่มองดูสถานการณ์การต่อสู้ของไททันเกราะและไททันเพศหญิงอยู่ห่างๆเขาก็สามารถคาดเดาได้ทันทีว่าอีกไม่นานแอนนี่แล้วก็ไรเนอร์นั้นจะไม่สามารถที่จะต้านทานเอาไว้ได้ดังนั้นเด็กหนุ่มก็จะขอร่วมต่อสู้ด้วยในศึกครั้งนี้ด้วยพลังไททันกรามในตัวของเขาทว่าไททันเกวียนที่อยู่กับฟาลโก้ในตอนนั้นก็ได้ห้ามเขาเอาไว้นั่นก็เป็นเพราะว่าการควบคุมพลังไททันในครั้งแรกเป็นเรื่องที่ยากมากๆดังนั้นมันจึงเป็นแผนที่เสี่ยงเกินไปไททันเกวียนจึงบอกว่าถ้าหากว่าสถานการณ์นั้นมีแนวโน้มว่าจะเสียเปรียบอย่างที่ฟาลโก้ได้คาดการเอาไว้หลังจากที่เธอนำส่งกลุ่มพันธมิตรที่เหลือทุกคนไปถึงเรือเธอก็จะออกโรงสมทบกับไททันเกราะและไททันเพศหญิงแต่ฟาลโก้กลับไม่ฟังและเขาก็บอกว่า ถ้าหากเป็นมิสเตอร์แกเรียสเขาก็คงไม่ยืนดูเหตุการณ์อยู่นิ่งๆอยู่แบบนี้ พอฟาลโก้พูดจบเขาก็วิ่งออกไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น กลับมาทางด้านคอนนี่ในตอนนี้เขาได้ตัวอัลมินมาฝากไว้กับผู้บัญชาการมากัสที่กำลังยืนคุ้มกันแล้วก็ลำเลียงสมาชิกกลุ่มพันธมิตรขึ้นเรือขนส่งสินค้าหลังจากนั้นคอนนี่ก็ไปสมทบกับคนอื่นๆเพื่อช่วยปกป้องเรือลำนี้ให้ได้ในขณะที่ไททันเกวียนก็ได้นำตัวเยเลนาโอยาคูปองกาบิตามมาสมทบแล้วก็ส่งขึ้นเรือในช่วงเวลาเดียวกัน กลับมาทางด้านผู้บัญชาการฮันจิแล้วก็มิคาสะที่กำลังจะมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟบรรทุกสินค้าที่อยู่ใกล้ๆทว่าในตอนนั้นมันกลับระเบิดจนทำให้เสบียงที่อยู่ด้านในได้รับความเสียหายฮันจิตกใจเป็นอย่างมากว่านั่นเป็นฝีมือของใคร แต่กลับมาที่ไททันเกราะและไททันเพศหญิงอีกครั้งในตอนนี้ทั้งคู่ถูกเล่นงานจนยับเยินด้วยหอกสายฟ้าจนทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะขยับตัวแล้วก็มองเห็นได้ และนี่อาจเป็นวินาทีสุดท้ายที่เหล่าทหารเยเกริสจะปิดบัญชีของไททันทั้งสองนี้ได้คอนนี่ก็พุ่งเข้ามาช่วยไรเนอร์และแอนนี่ด้วยดาบไผ่เหล็กที่ถูกอัปเกรดมาอย่างเก่งกาจซึ่งท่วงท่าการฟาดฟันของเขาก็คล้ายคลึงกับท่า God Mode ของกัปตันรีไวมากๆคอนนี่ในภาคนี้นั้นเก่งขึ้นจริงๆค่ะ สมทบด้วยมิคาสะและผู้บัญชาการฮันจิที่ตามมาติดๆและแจนที่คอยตัดกำลังคู่ต่อสู้ด้วย sniper จากทางอีกด้านแถมยังมีไททันเกวียนที่ปรากฏตัวออกมาอีกนั่นเรียกได้ว่ากลุ่มพันธมิตรนั้นใส่กันแบบไม่ยั้งเลยทีเดียวจนกลุ่มเยเกริสนั้นต้องถอยกลับมาตั้งหลักและรอรับคำสั่งจากแกนนำอย่างฟรอส ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะต้องตาต่อตาฟันต่อฟันและพวกเราทุกคนที่มีชีวิตรอดอยู่ตรงนี้จะปกป้องเกาะนี้ประเทศนี้ดังนั้นเราทุกคนจะโจมตีคนทรยศเหล่านั้นไปพร้อมๆกัน ทหารเยเกริสทั้งหมดจึงพุ่งเข้าไปโจมตีที่กลุ่มพันธมิตรและนี่คือวินาทีที่จะวัดชะตากันไปเลยว่าคนทรยศเหล่านั้นจะไม่มีวันหยุดกองกำลังเยเกริสได้อย่างแน่นอนทว่าระหว่างการบุกโจมตีแรงระเบิดจากการกลายร่างของไททันกรามก็ทำให้ทุกคนเหล่านั้นกระเด็นออกไปคนละทิศทาง ไททันกรามร่างใหม่ที่ใหญ่โตและแข็งแรงเกินกว่าที่ใครจะต้านทานเอาไว้ได้ปรากฏตัวขึ้นและบุกทำลายทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างบ้าคลั่งจนทำให้ฟรอสถึงกับตกตะลึงในความน่ากลัวของไททันตัวนั้นไททันเกวียนจึงอาศัยจังหวะนี้กระโจนเข้ามายังฟรอสเพื่อหวังที่จะปิดบัญชีแกนนำกลุ่มกองกำลังเยเกริสทว่าฟรอสก็ไหวตัวทันแล้วก็พุ่งตัวสูงขึ้นด้วยแรงดันเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ชายหนุ่มเล็งหอกสายฟ้าไปยังเรือขนส่งสินค้าที่อยู่ตรงหน้าทว่ากาปีก็ยิงเข้าที่ลำตัวของฟรอส จนทำให้ชายหนุ่มนั้นตกลงสู่ท้องทะเล และในที่สุดพวกเขาก็สามารถปกป้องเรือเอาไว้ได้ โอเยโคปองรีบออกมาแจ้งว่าในขณะนี้เรือพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วดังนั้นกลุ่มพันธมิตรทั้งหมดก็จะต้องรีบเข้าถึงเรือให้เร็วที่สุดทว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นไททันกรามได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังแล้วก็จู่โจมใส่พวกเดียวกันซึ่งในตอนนั้นไททันเกวียนก็พุ่งเข้ามาเพื่อขัดขวางแล้วก็เรียกสติฟาลโก้ให้ตื่นจากการควบคุมพลังไททันทว่าไททันกรามก็ยังคงบ้าคลั่งแล้วก็พุ่งงับเข้าไปที่คอของไททันเกวียนในตำแหน่งของร่างต้นผู้ถือครองพลังไททันพอดีและก่อนที่ฟาลโก้จะกินพีเข้าไปนั้นผู้บัญชาการมากัสก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ปาดเข้าไปที่ต้นคอของไททันกรามเพื่อที่จะหยุดมันแล้วก็เอาร่างของฟาลโก้ออกมา ท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถยึดครองเรือนั้นได้สำเร็จในสภาพที่แต่ละคนนั้นสะบักสะบอมไปตามๆกัน ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางสู่เบื้องหน้าเพื่อภารกิจหยุดยั้งเอเลนเยเกอร์ อีกด้านหนึ่งที่ท่าเรือของเกาะพาราดิสผู้บัญชาการมากัสเตรียมตัวตั้งรับกับศัตรูที่กำลังจะเข้ามาทันใดนั้นคริสชาดิสก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ช่วยผู้บัญชาการมากัสสังหารทหารกองกำลังเยเกอร์ ชายหนุ่มทั้งสองได้ประจันหน้ากันก่อนที่จะ tag team มุ่งหน้าไปยังเรือรบที่อาณาจักรเอลเดียเคยยึดไว้จากกองทัพจักรวรรดิมาเลก่อนหน้านี้ และเพื่อตัดโอกาสไม่ให้กลุ่มเยเกอริสสามารถติดตามกลุ่มพันธมิตรไปได้ พวกเขาก็จะต้องระเบิดเรือรบลำนั้นทิ้งซะ ก่อนที่ผู้บัญชาการมากัสและครูฝึกชาดิสจะยอมเป็นผู้เสียสละระเบิดเรือรบนั้นทิ้งไปพร้อมๆกับชีวิตของพวกเขา ก็จบกันไปแล้วสำหรับเนื้อเรื่องของผ่าพิภพไททันใน episode นี้ซึ่งคริสชาดิสแล้วก็ผู้บัญชาการมากัสเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยจากการที่ทั้งสองคนเนี่ยได้เสียสละชีวิตเพื่อที่จะส่งต่อความหวังให้กับลูกศิษย์ของพวกเขาไปสู่จุดหมายในการปกป้องโลกเรียกได้ว่าตัวละครทั้งสองตัวนี้นั้นตายอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็มีเกียรติแล้วก็เท่มากๆเลยทีเดียวละค่ะน้ำตาแห่งความปลื้มปริ่มนี่มันแบบเอ่อล้นเลยออกมาเลยนะคะเนี่ย และเรื่องราวใน episode หน้านั้นจะเป็นอย่างไรรอติดตามกันได้ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวิดีโอนี้เชอรี่ต้องขอลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ